เราเปลี่ยนสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับสายเก่าก็เปลี่ยนให้นี่ครับจุดติดแล้วนะครับไฟล่อสังเกตนะมีนะครับไฟล่อนะครับนี่ครับไฟออกมาสม่ำเสมอแล้วนะครับเราดูไฟรั่วตรงนี้ไม่มีนะครับไฟรั่วไม่มีอย่าทำตามนะครับ นี่ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับก็คลิปนี้ก็มาซ่อมหม้อหุงข้าว ยี่ห้อลินไน นะยี่ห้อลินไนนะครับยี่ห้อลินไนก็ลูกค้าก็มาจาก แถวแถว ชายแดนนะชายแดนกัมพูชานะครับแถวจังหวัดสระแก้วนะครับก็ได้เข้ามาซ่อมหม้อหุงข้าว รุ่นลินไนรุ่นนี้อาการที่ลูกค้าบอกไว้ว่า เวลาหุงแล้ว ข้าวไหม้นะข้าวไหม้นะอาการข้าวไหม้แล้วก็ไฟออกมาเนี่ยไม่สวยนะครับคือไฟออกมาแล้วเปลวไม่สวยก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้ลูกค้านะครับ ก็สำหรับข้าว สุกก่อนเด้งนะ หรือยังหรือข้าวไหม้นะครับเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตุ่นหม้อตัวนี้ให้ลูกค้านะครับแล้วก็จะดูระบบแก๊สนะครับที่ว่า ไฟออกมาไม่เขียวนะครับแล้วไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวเราก็จะซ่อมให้คุณลูกค้าดูนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะที่แวะเข้ามา ดู YouTube แล้วแวะเข้ามาซ่อมนะครับฉะนั้นลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านมีปัญหาอย่างเช่น ไฟลุกนะครับก็คือรั่วไฟลุกตรงแถวแถว spark ไม่ติดไฟล่อไม่มีนะครับแล้วก็ไฟออกมาหรี่หรือออกมาก็เป็นเปลวสีส้มทำให้ภาชนะดำหรือเวลาหุงแล้ว ข้าวไหม้หรือยังไม่ทันจะสุกก็ตัดซะก่อนเนี่ยนะครับอาการต่างๆเนี่ยครับโทรเข้ามาหาร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีซ่อมให้ท่านทุกประการทุกอาการนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ส่งทางขนส่งเอกชนได้นะครับถ้าสมมุติว่าอาการไม่ได้เป็นตัวช่วงบนเนี่ยถ้าตัวฐานล่างเนี่ยก็ส่งเข้ามาราค่าส่งก็จะถูกหน่อยนะครับแพ็คใส่กล่องมาพอซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะส่งคืนให้นะครับขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับเดี๋ยวดูคลิปตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับสวัสดีครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวยี่ห้อลินไนนะครับด้วยอาการ หุงข้าวแล้วไหม้นะครับเราก็เปลี่ยนตัว ตัดหม้อไปตัวเทอร์โมสตาทไปแล้วนะครับคือตัวเด้งหม้อนะครับนี้เรามาดู หัวเตาที่คุณลูกค้าบอกว่าไฟไม่สม่ำเสมอ แล้วก็จุดติดจุดไม่ติดนะครับไฟล่อก็ไม่มีนะครับทีนี้เราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันนะครับ เราเปลี่ยนสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับสายเก่าก็เปลี่ยนให้นี่ครับจุดติดแล้วนะครับไฟล่อสังเกตนะมีนะครับไฟล่อนะครับนี่ครับไฟออกมาสม่ำเสมอแล้วนะครับเราดูไฟรั่วตรงนี้ไม่มีนะครับไฟรั่วไม่มีอย่าทำตามนะครับเกี่ยวกับลองไฟด้วยปืนยิงแก๊สแบบนี้นะครับอันนี้เรามาดูว่า พอลองไฟแล้วไฟออกมาแรงนะครับไฟออกมาแรงใช้ได้นะครับ ไฟออกมาแรงใช้ได้เราก็ตัดก็ ตัวตัดก็ใช้ได้นะครับนี่ครับ นะฮะตัวตัดใช้ได้แล้วนะครับตัวตัดใช้ได้แล้วนะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับหม้อหุงข้าว ของ ยี่ห้อลินไนของคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดสระแก้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหา อย่างเช่นนะครับ ไฟล่อไม่มีนะครับไฟล่อตัวนี้ spark ไม่ติดนะแล้วไฟล่อตัวนี้ไม่มีนะครับคือไฟอุ่นก็เรียกไฟอุ่นไม่มีนะครับแล้วก็ไฟออกมาบางทีก็หรี่หรือออกมาก็ ทำให้ภาชนะดำนะครับเปลวคือเปลวอ่ะบางทีเราปรับอากาศยังไงก็ไม่หายนะครับเปลวก็ออกมาแดงๆอย่างเงี้ย แดงๆอย่างนี้เลยนะครับแดงๆอย่างนี้นะปรับยังไงก็ไม่หายนะครับก็ให้มาที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับเราก็หายแล้วนะครับยินดีซ่อมให้ทุกอาการนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับโทรเข้ามานี่ครับโทรเข้ามานัดซ่อมได้เลยนะครับนี่เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หม้อหุงข้าวใบนี้นะครับอาการเช่นไฟลุกบริเวณนี้นะครับ ไฟล่อไม่ติดหรือค้างหรือ spark ไม่ได้นะแล้วก็ไฟออกมาเป็นเปลวสีส้มอะไรลักษณะนี้อาการต่างๆนี่ครับเข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับก็อย่าลืมนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหาโทรเข้ามาที่ร้าน ตลาดไทแก๊สได้เรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับขอบพระคุณมากนะครับก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ